สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับเรื่องราวกับคอลัมน์กับแนวคิดดีๆที่เอามาฝากกันนะครับ วันนี้เนี่ยหยิบยกเอาคอลัมน์ที่ชื่อว่าคิดเหนือกระแสของอาจารย์เสรีวงษ์มณฑา เอามานำเสนอกันนะครับคอลัมน์นี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2565 นะครับซึ่งท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะหาซื้อมาอ่านได้ทั้งฉบับ หรือว่าจะอ่านผ่านทางออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับหลากหลายช่องทางครับ วันนี้อาจารย์เสรีเนี่ยพูดถึง เรื่องของมุกตลก ที่กำลังกล่าวขวัญกันอยู่ทั้งเมืองนี่แหละครับมุกตลกมีการแยกแยะทีละประเด็นทีละประเด็นทีละประเด็นและอาจารย์ก็อธิบาย ตอบปัญหามุกที่เขาสงสัยเหล่านี้ หัวข้อที่อาจารย์ให้ไว้คือการเล่นตลก ที่ไม่ตลก เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ อาจารย์เสรีบอกว่าพวกเราหลายคนเนี่ยคงจะได้มีโอกาสติดตามข่าวการเล่นตลกที่มีทั้งคำเสียดสีมีทั้งคำเย้ยหยันมีทั้งการด้อยค่านายกรัฐมนตรีด้วยข้อความที่เป็นเท็จไปแล้วนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนพูดเนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่เคยติดตามข่าวสารบ้านเมืองเลยหรือเปล่า หรือว่าเขาไม่รู้จริงๆหรือว่าติดตามนั่นแหละแต่ว่าข่าวสารของฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาลที่ปั้นวาทกรรมแล้วใช้ข้อความเท็จกล่าวหานายกรัฐมนตรีและการทำงานของรัฐบาล หรือยังไง หรือว่าจริงๆแล้วก็รู้นั่นแหละ ก็รู้ว่าความเป็นจริงนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมีผลงานเชิงประจักษ์มากมาย และก็ยังสามารถที่จะนำพาประเทศชาติเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 มาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็มีประสิทธิผล จนเป็นที่ยอมรับของประชาคมโลก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีแผนงานในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศเมื่อวิกฤตเรื่องโควิด -19 เบาบางลงไปแล้วด้วย และแผนดังกล่าวกำลังส่งผลลัพธ์ในเชิงบวกอย่างชัดเจนจนฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยต้องออกมาทำงานอย่างหนักในการที่จะไล่นายกรัฐมนตรีให้ออกจากตำแหน่งให้ได้ ตลกคนนี้เขาบอกว่ายังไง ลองไล่ทีละข้อกันแล้วกัน ประโยคแรกที่เขาพูดถึงคือคำว่าใจถึงพึ่งไม่ค่อยได้ อาจารย์เสรีบอกว่า จริงเหรอที่บอกว่าพึ่งไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีคนนี้หรอกเหรอที่ทำให้วิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยมันเบาบางลงจนนักร้อง ที่จัดคอนเสิร์ตสามารถจัดคอนเสิร์ตได้จนตลกสามารถออกมาเดี่ยวไมโครโฟนได้เนี่ยจริงเหรอที่บอกว่าพึ่งไม่ได้ เขาบอกมาว่าสร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ ประโยคนี้เนี่ยอาจารย์เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับพูดอะไรผิดหรือเปล่านายกรัฐมนตรีคนนี้เนี่ยไปสร้างปัญหาอะไรอย่าพูดมั่วลอยๆ โดยที่ไม่ได้มีความจริงเชิงประจักษ์อย่าพูดอย่างนั้นเลยนายกรัฐมนตรีคนนี้แหละที่แก้ปัญหาที่รัฐบาลก่อนหน้านี้เนี่ยได้สร้างเอาไว้เยอะแยะไปหมดคนนี้แหละคนนี้แหละนายกรัฐมนตรีคนนี้แหละ ประโยคต่อมาครับ ตลกคนนี้จะบอกอีกว่ายืนยันเรื่องความโปร่งใสแต่ไม่ให้มีการตรวจสอบ อาจารย์เสรีตอบคำถามนี้ครับบอกว่าไปอยู่ไหนมาเนี่ยถึงได้บอกว่าไม่มีการตรวจสอบทุกสมัยที่เปิดประชุมสภาฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจตรวจสอบรัฐบาลทุกสมัย แต่มันไม่มีความจริงเชิงประจักษ์ใดๆเลยที่จะบ่งบอกว่ารัฐบาลเนี่ยไม่มีความโปร่งใสตรวจแล้วไม่เจอไม่ได้หมายความว่าตรวจสอบไม่ได้อย่างโง่สิคะ นี่เป็นประโยคของอาจารย์เสรีนะครับ กับคำกล่าวต่อมาครับบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนโง่ด้วยการพูดว่าพร้อมชนทุกปัญหาด้วยสติปัญญาที่มีอยู่ 84,000 คือจำนวนเซลล์สมองจุดแข็งคือหัวจุดอ่อนคือสิ่งที่อยู่ในนั้น นี่แหละครับอาจารย์เสรีบอกว่าฉลาดพูดนะครับแต่ว่าตอนไม่พูดเนี่ยน่าจะฉลาดกว่านะเพราะถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีไม่ฉลาดเนี่ยคำถามคือว่าจะนำพาประเทศฝ่าวิกฤตทั้งหลายทั้งปวงมาได้ยังไง การพูดของนายกรัฐมนตรีเนี่ยฉลาดแค่ไหนติดตามได้จากการชี้แจงในสภาทุกครั้งทุกเรื่องที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย ตลกคนนี้ต่างหากที่พูดออกมาและแสดงให้เห็นชัดเจนว่าไม่ฉลาดเลยเป็นการเล่นมุกตลกแบบโง่ๆที่อาจจะถึงกับทำให้อนาคตดับก็เป็นไปได้นะ ประโยคต่อมาครับ เขาดูถูกนายกว่าไร้สมอง อาจารย์เสรีบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยลุงตู่มีสมองแล้วก็มีมากด้วยแต่คนที่หมิ่นท่านนั่นแหละที่ไม่มีสมองแล้วก็ไม่มีมารยาทด้วยการใช้ด้อยค่าคนอื่นในการทำมาหากิน พอมีคนออกมาต่อว่ายังไม่นำเอาข้อความที่คนต่อว่าไปวิเคราะห์เพื่อแก้ไขอีกต่างหากก็ยังคงยืนยันว่าสะดวกที่จะทำอย่างนี้ ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยก็แสดงว่าจะหากินด้วยการสร้างมุกด้วยความเท็จแล้วก็เรียกเสียงฮาต่อไปอย่างนั้นสินะ ในการเล่นมุกตลกของเขาเนี่ยนะครับ อาจารย์เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกได้เลยว่ามันไม่ตลกเพราะมันเต็มไปด้วยข้อความที่เป็นเท็จ มันเป็นการเสียดสีมันเป็นการเยาะเย้ยเป็นการถากถางนายกรัฐมนตรีอย่างไม่เป็นธรรม แสดงให้เห็นชัดเจนว่าจุดยืนทางการเมืองของเขาเนี่ยเป็นยังไงเป็นการแสดงตลกที่เต็มไปด้วยอคติแล้วก็รู้ไม่จริงไม่ติดตามความเป็นไปของบ้านเมืองให้ถ่องแท้ซะก่อน การเสียดสีนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำไม่ได้มันทำได้ แต่ว่าต้องเสียดสีต้องเย้ยหยันการกระทำที่เป็นความจริงเท่านั้นนะ แล้วก็เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมเท่านั้นนะไม่ใช่ว่าไปสร้างเรื่องเท็จแล้วก็มาเล่นมุกให้คนหาหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเป็นการพูดจาที่ตรรกะวิบัติชัดเจนมาก เขาจะเปรียบเทียบชัชชาติกับลุงตู่จะเปรียบไปเพื่ออะไร มันคนทำงานคนละระดับกันเลยบอกว่าได้ชัชชาติแล้วได้ทำงานแต่ได้ลุงตู่ต้องทำใจ คำถามคือได้ลุงตู่แล้วทำใจอะไร จะต้องทำใจเรื่องอะไร ในเมื่อท่านมาแก้ปัญหาสารพัดและยังมีการพัฒนาด้วยผลงานที่มากมายเหลือเกินแทนที่จะทำใจคนที่รู้ความจริงและตรรกะยังไม่วิบัติเนี่ยสมองยังไม่ถูกมอดแทะก็ควรจะสุขใจมากกว่าทำใจนะ อาจารย์เสรีบอกต่อครับ บอกว่าเขาออกมาชมม็อบที่ออกมาชุมนุมว่าทำงานแทนในการไล่ลุงตู่ ก็แสดงว่าเห็นด้วยกับม็อบสิเห็นด้วยกับม็อบที่มีการใช้อาวุธอย่างนั้นเหรอ เขามองไม่เห็นเหรือว่าแกนนำม็อบบางคนเนี่ยใช้วาทะในการโกหกบิดเบือน แล้วก็มีการกระทำที่เป็นปฏิบัติกับสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเขามองไม่เห็นเหรอ การที่เขาชมม็อบแล้วบอกว่าม็อบทำงานแทนเขาเนี่ยก็แสดงว่านอกจากเขาเห็นด้วยกับการไล่ลุงตู่แล้วเนี่ย เขายังเห็นด้วยกับกระบวนการที่เป็นปฏิปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์กระนั้นหรือนี่เป็นคำถามด้วยความสงสัยนะครับไม่ได้กล่าวหานะครับแค่อยากรู้จริงๆแค่นั้นเองอาจารย์เสรีบอกอย่างนี้ ทีนี้คำถัดมาครับคือคำว่ากู้ชาติคือกู้เงิน อาจารย์เสรีก็อธิบายครับ บอกว่าถามจริงๆว่าเขาไม่รู้จริงๆหรือว่าทำไมต้องกู้ถามจริงๆเถอะ ในภาวะวิกฤตแบบนี้เนี่ยถ้าไม่กู้แล้วมันจะแก้ปัญหาได้ยังไงล่ะทั้งเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด -19 เรื่องการเยียวยาชีวิตเรื่องความเป็นอยู่ของคนที่ได้รับผลกระทบ มันก็ต้องทั้งพยุงแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจให้มันเดินหน้าต่อไปได้นี่แหละ เขามีทั้งโครงการป้องกันมีทั้งโครงการรักษามีทั้งโครงการหาวัคซีนการจ่ายเงินเยียวยาการจ่ายเงินกระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชนเพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเดินหน้าไปได้ เศรษฐกิจมันจะได้ไม่ล่มสลายทำได้อย่างนี้เนี่ยก็เพราะว่าตัดสินใจถูกที่ต้องกู้ ลองดูสิครับประเทศอื่นๆที่ต้องเผชิญกับวิกฤตเดียวกันนี้เนี่ยเขาก็กู้กันทั้งนั้นแหละครับเพียงแต่ว่าหลายประเทศเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขและก็กอบกู้ได้ดีเท่ากับประเทศไทยภายใต้การบริหารของลุงตู่ แต่พอตลกพูดเรื่องนี้เนี่ยคนดูก็หัวเราะกันลั่นแล้วก็ปรบมือกันรัวๆก็อยากจะรู้จริงๆนะครับว่าคนที่หัวเราะกันลั่นนั้นเนี่ยแล้วก็ปรบมือกันรัวๆเนี่ยได้รับการเยียวยากันบ้างหรือเปล่าล่ะ เห็นมีการแย่งกันลงทะเบียนกันจ้าละหวั่นเลยไม่ใช่เหรอ แย่งกันจนระบบล่มเนี่ย ไปเหยียดลุงตู่ว่าเป็นรปภ.มาขับเครื่องบินซึ่งหมายถึงการบริหารประเทศไทยเนี่ยคิดกันบ้างหรือเปล่าว่าไม่ใช่เพราะว่ารปภ.คนนี้หรอกเหรอที่ขับเครื่องบินให้พวกเรานั่งมา8ปีแล้วเครื่องไม่ตก ให้พวกเราต้องบาดเจ็บ ทำหน้าที่โดยที่ไม่หนีไปไหน แต่กัปตันที่เขาชื่นชมว่าเก่ง เป็นกัปตันที่ทำผิดกฎหมายแล้วต้องหนีมันก็เหมือนกับการถอดชิ้นส่วนเครื่องบินออกไปขายจนทำให้เครื่องบินตกนั่นแหละ และพนักงานบนเครื่องบินเนี่ยที่ช่วยทำงานให้กัปตันก็ต้องติดคุกกันเป็นแถวเลย เอาเป็นว่าตาสว่างได้แล้วนะครับ